สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพลังงานของเราค่ะ สิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายยังคงวงเวียนหลงวนอยู่ในโลกแม่ไกอาแห่งนี้นะคะ นับภพนับชาติกันไม่ถ้วนเลยทีเดียว เราติดกับดักวนเวียนอยู่ที่เดิมแบบเนี้ย รวมถึงไปไหนต่อไหนกันไม่ได้สักทีก็เป็นเพราะว่าตัวเรานั้นมีการยึดติดกับการเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้น นะคะ มีการยึดติดหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่ถูกทำให้เราเป็น เช่น การที่เราไปตกอยู่ในมโนคติความคิดใดๆที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีก โฮโลแกรมแบบเดิมๆ หลงทางอยู่ในการ กับสิ่งที่เรียกว่าดีหรือไม่ดี หลงทางอยู่ในบาปหรือบุญ หลงทางอยู่ในความเชื่อความศรัทธา บางสิ่งบางอย่าง หรือหลงทางเข้าไปอยู่ในกับดักของความรู้ความเข้าใจที่ไม่ได้มาจากการรับรู้ด้วยตนเอง หรือว่าเดินตามคนอื่นอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกๆดวงจิตนั้นก็คือพลังงาน เปรียบเสมือนหลอดไฟที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนที่อยู่ที่สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หลอดไฟนั้นจะสว่างได้ก็ต้องมาจากการทำงานของขั้วทั้งสองขั้ว นั่นก็คือขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าขาดขั้วใดขั้วหนึ่งไปแล้วเนี่ย หลอดไฟก็ไม่สามารถที่จะส่องสว่างได้ เพราะหลอดไฟก็จะไม่สามารถดึงพลังงานจากหม้อแปลงออกมาแปลงค่าเป็นกระแสไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้นทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบจึงเป็นการทำงานร่วมกัน จะขาดขั้วใดขั้วหนึ่งไปไม่ได้เลย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เราได้ตระหนักรู้ว่าขั้วบวกที่แปลว่าความดี ความงดงาม ความสมบูรณ์แบบและบุญ ส่วนขั้วลบคือตรงกันข้ามกันเลยค่ะ ขั้วลบคือความชั่ว ความน่าเกลียด ความขาดแคลน และก็บาป ทั้งสองสิ่งนี้คือการทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เดียวกัน ผลลัพธ์นั่นก็คือกระแสไฟฟ้าที่ทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่เราผูกติดอยู่นั้นไม่เคยมีอยู่จริงเลยค่ะ ไม่มีความดี ไม่มีความชั่ว ไม่มีบุญ ไม่มีบาป ไม่มีถูกหรือผิด ทุกอย่างล้วนเป็นพลังงานที่เกิดจากการทำงานของขั้วทั้งสองขั้ว ถ้าไม่มีผิดแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าถูกแตกต่างกันอย่างไร ถ้าไม่มีเลวเราก็ไม่รู้ว่าดีเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีบาปเราจะเข้าใจบุญได้อย่างไร ถ้าเราไม่ทุกข์ขั้นสุดเราจะไม่รู้เลยว่าสุขสุดๆนั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นทั้งสองสิ่งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลยค่ะ คำว่าผิดหรือถูกเป็นเพียงแค่ประสบการณ์เท่านั้น ขอยกตัวอย่างเช่น ตอนเด็กๆเราอาจจะเคยฝึกปั่นจักรยานกันใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เราฝึกนั้นเป็นธรรมดามากๆเลยที่รถอาจจะล้มบ้างคว่ำบ้างจนได้แผล ทั้งแขนขาข้อศอกหรือหัวเข่า ตลอดจนรอยฟกช้ำดำเขียวต่างๆมากมายที่เราได้กันมา จนกว่าเราจะชำนาญ แต่ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีอะไรเลย แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เรา ทำให้เราปั่นจักรยานได้จนทุกวันนี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ประสบการณ์เท่านั้นค่ะ ไม่ได้มีอะไรที่มากไปกว่านี้เลย การลงมามีประสบการณ์ในความเป็นมนุษย์นั้นก็คือการที่จิตสำนึกนั้นมาทำหน้าที่เป็นพลังงานในการรักษาความสมดุลต่อโลกแล้วก็เอกภพ ซึ่งมาทำหน้าที่รักษามวลน้ำหนักหรือค่าพลังงานของตัวเองให้อยู่ในสภาพที่เป็นปกติ โดยได้มาจากการทำงานของขั้วทั้งสองร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เรารู้ว่าผู้ที่เขามาทำร้ายเรามากลั่นแกล้งเรามาทำไม่ดีกับเรา ตลอดจนมาเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือว่ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรานั้น เขาก็ต่างเป็นพี่น้องของเราที่ร่วมกันออกแบบเขียนบทมาด้วยกัน ว่าเราจะเล่นบทนี้นะ เธอจะเล่นบทนั้นนะ เราจะมามีส่วนร่วมในการปลุกให้เธอตื่น เป็นต้นนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว จึงไม่มีคำว่าผิดหรือถูก บาปหรือบุญที่กระทำต่อกันใดๆไว้อีกเลย ไม่มีแม้แต่พลังงานตกค้างจากการผูกใจเจ็บ หรือว่าจะต้องกลับมาแก้ไขสิ่งที่ยังเกาะเกี่ยวกันอยู่ หรือที่ถูกเรียกว่ามีเวรกรรมต่อกันอีกต่อไป เราจึงสามารถเป็นธรรมชาติของความรักที่มีต่อผู้คน หรือคนกลุ่มนั้นได้อย่างบริสุทธิ์ใจอย่างที่สุดเลย โดยที่เราไม่ต้องแกล้งแสดงหรือว่าฝืนใจทำมันออกมา ก่อนอื่นเลย เราก็จะต้องเริ่มการฝึกเปลี่ยนมุมมองก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น เมื่อฝนตกบางทีเราอาจจะเคยหงุดหงิด ที่ฝนมาตกอะไรตอนนี้นะกำลังจะไปทำงาน ชุดอาจจะเปียกหมด รถอาจจะติดและอาจจะไปทำงานไม่ทัน แล้วเราก็กล่นด่าสบถคำที่ไม่น่าฟังต่างๆออกมามากมาย ซึ่งเราจะเป็นผู้ที่ได้ยินสิ่งที่เราสบถเพียงคนเดียว ใครพูดคนนั้นจะได้ยินก่อนเป็นคนแรกเลย แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ดูว่า ฝนตกก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้อากาศเย็นลง ต้นไม้สดชื่น ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ ฝุ่น PM ลดลง พอฝึกไปเรื่อยๆ ก็จะชินไปเองโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากๆ โดยที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆออกมาเลย และจะทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น และเข้าใจว่าผู้คนต่างๆมากมายที่เขามาลายล้อมรอบตัวเราเนี่ย ต่างก็ล้วนเป็นพลังงานที่มาแลกเปลี่ยนกัน ทุกเงื่อนไขที่ถูกส่งมาและถูกกระทำ ที่ได้รับ ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็เหมือนกับกระจก ที่มาคอยส่องให้เห็นซึ่งกันและกัน เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเราเองจากจุดที่เรายืนอยู่ได้ เราจึงต้องอาศัยคนอื่นที่เปรียบเสมือนกระจกบานใหญ่ในการทำหน้าที่แลกเปลี่ยนสะท้อน ให้เรามองเห็นตัวเราเองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยิ่งมีจำนวนกระจกมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเห็นตัวเองได้รอบด้านหลายมุมมองมากขึ้นไปด้วย กล่าวโดยสรุปก็คือ เราทุกคนล้วนคือดวงจิต ที่มาในรูปแบบของพลังงาน หลังจากนั้นได้ก่อรูปขึ้นมาจาก DNA ของพ่อแม่ จนกลายเป็นกายเนื้อ เป็นบอดี้ร่างกายที่เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาเนี้ยแหละค่ะ จากนั้นสมองซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในการสั่งการต่างๆ สมองเนี่ยเขาก็จะนำเราไปพบเจอกับ ทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่เราได้พบเจอกันมานั่นแหละค่ะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้อารมณ์ที่หลากหลาย สิ่งนี้ทำให้เกิดการได้มาของพลังงานที่ทำให้ค่าพลังงานอยู่ในสภาพที่ปกติ และเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นจนเราได้พบกับคำตอบว่าเราเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ สิ่งนั้นก็จะนำเรากลับมา สู่สิ่งที่เราเคยเป็นอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นั่นก็คือการเป็นพลังงาน เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบยืนยันความจริงกับใครอีกเลย นี่เป็นการแสดงความรับผิดชอบ ต่อการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเราเอง นี่คือการแสดงความกล้าหาญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ความกล้าหาญนั้น ก็ถือเป็นความยิ่งใหญ่แบบหนึ่งนะ ความยิ่งใหญ่นั้นแสนจะเรียบง่ายมากๆเลย แค่เราแบ่งปันอาหารให้สัตว์ด้วยความเป็นธรรมชาติของความรัก แค่เราแบ่งปันความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้คนที่กำลังหลงทาง นี่ก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่มากๆแล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นนักรบไปออกทัพจับศึกใดๆ ถึงจะเรียกว่าความกล้าหาญได้ สิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกทำให้ยากเกินความเป็นจริงไปเท่านั้นเองค่ะ เพราะความกล้าหาญที่แท้จริงแล้วไม่ได้ถูกเปรียบเทียบว่าจะต้องยิ่งใหญ่สมเกียรติหรือว่าต่ำต้อยอย่างไร แค่ดูจากคลื่นพลังงาน คลื่นพลังงานจากการเป็นธรรมชาติของความรักที่ถูกปลดปล่อยออกมาแค่นั้นเอง หลายท่านอาจจะ เคยสังเกตนะ เมื่อเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเราได้แล้วเนี่ย หากเราพูดน้อยตัวตนภายในของเราจะพูดมาก และเมื่อใดที่เราพูดมากตัวตนภายในของเราก็จะพูดน้อย เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราคือสิ่งเดียวกันนั่นเองค่ะ สิ่งนี้เป็นความสมดุล เหมือนกับเวลาที่เราดื่มน้ำเข้าไปเราก็จะไม่พูดออกมาใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเรากำลังพูดเราก็จะไม่ดื่มน้ำเข้าไปนั่นเองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆท่านนะคะ ในการเชื่อมต่อกับตัวตนภายในจิตเดิมแท้จิตวิญญาณของเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เดินหลงทางอีกต่อไป มนุษย์คือความรู้สึก ความรู้สึกแรกคือความรู้สึกที่มาจากจิตเดิมแท้จิตภายในของเราเนี่ยแหละค่ะ จงเชื่อและศรัทธาและไว้วางใจและเดินตามอย่างสุดใจ เมื่อไรก็ตามที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ของเราได้นะคะ มันจะเปรียบเหมือนกับมี inner GPS ที่เราจะไม่เดินหลงทางอีกต่อไปเลย แล้วคุณก็จะค่อยๆจดจำตัวเองได้นะ ว่า เราคือใคร เรามาจากไหน เรามาทำอะไรที่นี่ แล้วเราจะต้องไปที่ไหนต่อ โปรดเชื่อศรัทธาและไว้วางใจในตัวเอง ถ้าเราฟังคนอื่นมาก ความคิดเขาก็จะมาแทนที่ความคิดเรา ประสบการณ์เขา ก็จะมาแทนที่ประสบการณ์เรา และเส้นทางเขา ก็จะมาแทนที่เส้นทางของเรา จนเราไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราก็จะไม่สามารถจดจำตัวเองได้ แล้วเราก็จะหลงวนเวียนอยู่ในโลกแม่ไก่อาแบบเนี้ย ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก นะคะ นิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้สงบให้เป็น ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ ในวันนี้ทางเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใน EP ถัดไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็รวมถึงคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ